สวัสดีนะครับผมก็อยู่กับผมนะเอฟชนายุทธแล้วก็สเก็ตฟุตบอลครับในช่วงเช้าๆแบบนี้กันหน่อยสวัสดีชาวสเก็ตฟุตบอลทุกๆคนด้วยนะครับสำหรับเช้านี้ใครที่กำลังจะไปทำงานใครที่กำลังจะไปเรียนก็ขอให้ตั้งใจทำงานตั้งใจเรียนนะครับก็ขอให้จับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะครับโอ้โหมาฟังข่าวชิวๆกับสเก็ตฟุตบอลครับเมื่อคืนนี้ก็ถือว่าเพียงพอครับสำหรับลูกเดียวนะสำหรับดอร์ทมุนด์นะครับในการเฉือนเปเช่ไป1-0จากนั้นของโอเว่นฮาร์กรีฟครับโอ้โหสู่ฮกเจดอนซานโชเมื่อคืนนี้เลี้ยงผ่าน12ครั้งครับสู่ฮกซานโชว่าโชว์ฟอร์มกลบประธานเอ็มบัปเป้ได้แบบสนิทใจเลยนะครับเป็นอะไรที่น่าเหลือเชื่อมาก ล่าสุดทางฮาร์กรีฟครับอดีตกองกลางของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับชื่นชมเจดอนซานโชโชว์ฟอร์มเหนือกว่าทุกคนในสนามรวมถึงคิเลียนเอ็มบัปเป้สตาร์ฝั่งของเปเช่ในเกมที่บรูเซียดอร์ทมุนด์เสือเหลืองเปิดบ้านเฉือนปารีสแซงต์แชร์กแมงไป1-0แม้ไม่มีส่วนร่วมกับประตูครับแต่ซานโชอยู่ในสนามเต็มเวลาครับเลี้ยงผ่านคู่แข่ง12ครั้งแน่เป็นสถิติใหม่ของผู้เล่นอังกฤษในแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยครับช่วยทีมคุมความได้เปรียบรอบตัดเชือกนัดแรก ด้านของฮาร์กรีฟครับแปลกใจแสดงทัศนะระหว่างเป็นกูรูบอกว่า ผมสามารถบอกได้จากภาษากายและการสัมผัสบอลเพียงไม่กี่ครั้งว่าซานโชกำลังเล่นด้วยความมั่นใจ สมัยอยู่แมนยูเราไม่ได้เห็นเขาพยายามเลี้ยงหลบคู่แข่งอย่างจริงจังไม่ว่าจะเป็นเพราะเรื่องของความฟิตหรือปัญหาความมั่นใจ ยังไงก็ตามวันนี้ซานโชใช้ฟอร์มการเล่นตอบคำถามหลายอย่างเขามีความจองหองเล็กน้อยในตัวและนั่นคือเรื่องที่ดีมากสำหรับผู้เล่นที่ใช้ไหวพริบ คุณอาจจะวิเคราะห์เขาไม่สม่ำเสมอแต่วันนี้ซานโชอยู่ในระดับ World Class เขาโชว์ฟอร์มเหนือกว่าทุกคนในสนามรวมไปถึงหนึ่งในผู้เล่นที่ดีที่สุดในโลกอย่างเอ็มบัปเป้ ผู้คนที่มีอคติสามารถทำแบบนั้นต่อไปแต่นี่คือแชมเปี้ยนส์ลีกและไม่ว่าทีมไหนต่างเจอความกดดันหนักซานโชจึงสมควรได้รับคำชื่นชมอย่างมาก ขณะเดียวกันนะครับอีกหนึ่งกูรูผู้คร่ำหวอดอย่างเชอรี่องรีครับร่วมชื่นชมพร้อมวิเคราะห์สาเหตุที่ซานโชเนี่ยไม่สามารถโชว์ฟอร์มกับแมนยูได้ครับองรีบอกว่า ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเจดอนซานโชประสบปัญหาด้านจิตใจอยู่ตอนที่เขาอยู่แมนยู ในฐานะมืออาชีพเมื่อสภาพจิตใจไม่ดีพอไม่ว่าจะเป็นใครอยู่ทีมไหนไม่สนคุณย่อมไม่สามารถโชว์ฟอร์มได้ ฟอร์มการเล่นในค่ำคืนนี้ทำให้คุณเห็นจิตใจของซานโชดีขึ้นแล้ว ผมคิดว่าตอนอยู่แมนยูเขาเลี้ยงผ่านคู่แข่งไป7ครั้งโดยใช้การเล่นไปตั้ง48เกมเนี่ย คืนนี้เขาทำแบบนั้นได้ภายในเวลา10นาทีแรก สิ่งที่ผมจะบอกคือปัญหาสภาพจิตใจไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะรับมือและคุณไม่ควรจะประเมินมันต่ำไป โอ้โห พูดมาอย่างหล่อเลยครับสำหรับเธียร์รี่ อองรีนะครับโอ้บอกว่าตอนอยู่แมนยูเนี่ย ความมั่นใจมันหายหดไปหมดอะครับมันเล่นไม่ออกอะทำไงได้อะสภาพจิตใจมีผลนะครับแต่พออยู่ดอร์ทมุนด์แล้วโอ้โหเล่นเมื่อคืนนี้ถือว่า โชว์ฟอร์มเปรี้ยงปร้างเลยครับสำหรับเจดอนซานโชนะครับ โอ้ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเตะตาครับสำหรับเอ็มบัปเป้เนี่ย เงียบไปเลยครับเงียบกริบนะครับโอ้โหซานโชเล่นกรบครับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับฟอร์มของเจดอนซานโชก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ครับ ไปตามข่าวของเวอร์จิล ฟานไดค์กันหน่อยครับเหมือนทาง บาเยิร์นมิวนิกครับมีข่าวเชื่อมโยงอีกแล้วนะครับมาตามกันหน่อย มันมีรายงานข่าวจากสื่อในฝรั่งเศสครับไปโยงบอกว่าบาเยิร์นมิวนิกเสือใต้เนี่ยไปถามเรื่องจากลิเวอร์พูลเรื่องของเวอร์จิล ฟานไดค์นะครับ รายงานข่าวจากสปอร์ตโซนนะครับบอกว่าบาเยิร์นมิวนิกครับได้สอบถามลิเวอร์พูลเกี่ยวกับข้อมูลของเวอร์จิล ฟานไดค์ไม่รู้ว่าสอบถามเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับที่เขาต้องการรู้ ต้องบอกว่ากองหลังชาวเนเธอร์แลนด์อย่างฟานไดค์ครับถูกโยงว่าอาจจะแยกทางกับลิเวอร์พูลในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้บวกกับอนาคตที่ไม่แน่นอนเพราะว่าเจอร์เก้นคล็อปกำลังจะอำลาถิ่นแอนฟิลด์ด้วยเหมือนกันเมื่อฤดูกาลนี้จบลงไป ด้วยสัญญาที่มีไปจนถึงปี 2025 ครับบวกกับความสนใจจากสโมสรในลีกซาอุดิอาระเบียทำให้มีรายงานเรื่องการย้ายทีมออกมาไม่ขาดสายสำหรับฟานไดค์ครับ ล่าสุดครับสปอร์ตโซนรายงานบอกว่าบาเยิร์นมิวนิกได้ส่งเรื่องสอบถามไปยังลิเวอร์พูลเพื่อขอข้อมูลของแนวรับวัย 32 ปีอย่างฟานไดค์แม้ทางนักเตะต้องการเล่นในอังกฤษต่อไปแต่ดูท่าทีว่ากุนซือรายใหม่รวมถึงทีมบริหารจะเป็นยังไงเนี่ยฟานไดค์ก็ยังไม่รู้นะครับในรายงานก็บอกว่าอัลคาดิซียานะครับพร้อมมอบข้อเสนอสุดงามให้กับฟานไดค์พิจารณาแต่อาจจะเจอการแข่งขันจากเสือใต้บาเยิร์นเพราะว่าบาเยิร์นเองสนใจจะใช้ประสบการณ์ของฟานไดค์นะครับในการให้มายืนแผงหลังอะไรเงี้ยครับ ฤดูกาลนี้ครับฟานไดค์ลงสนามให้กับลิเวอร์พูลไปแล้ว 45 เกมจากทุกรายการ ทำได้ 4 ประตูกับ 2 แอสซิสต์นะครับ โอ้โหถือว่ามีการเชื่อมโยงอีกแล้วครับสำหรับเวอร์จิล ฟานไดค์กับบาเยิร์นมิวนิกนะครับเหมือนสอบถามข้อมูลอยากจะได้ตัวนักเตะคนนี้ เอาไปยืนแผงหลังเพื่อใช้ประสบการณ์โชกโชนครับในวัย 32 ปีเนี่ยคุมแผงหลังให้กับเสือใต้บาเยิร์นอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับ สโมสรจากซาอุดิอาระเบียก็ให้ความสนใจเหมือนกันนะสำหรับกองหลังรายนี้ครับไม่ใช่ว่า ไม่เนื้อหอมครับ32 ยังแจ๋วนะครับ โอ้โหถือว่ากำลังพีคเลยครับในช่วงอายุแบบนี้ครับ ต้องมาตามครับเพราะว่าหลังจบฤดูกาลนี้ไปทางเจอร์เก้นคล็อปเองก็จะอำลาลิเวอร์พูลเหมือนกันครับไม่ใช่แค่นักเตะอีกหลายๆคนนะครับ ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับอนาคตของเวอร์จิล ฟานไดค์ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ครับไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ เดี๋ยวเราไปรับฟังสิ่งที่น่าสนใจกันสักหน่อยนะครับก่อนจะไปตามข่าวของลามะดาบิดเดเคอานะไปฟังกันหน่อยฮะ มาแล้วครับมาแล้วนะครับกิจกรรมเดือนพฤษภาคมนี้ครับพฤษภาเปแบบจุกๆไปเลยนะครับทางด้านของ UScore 365 ครับจัดแคมเปญใหญ่นะครับแจกของรางวัลแจกหนักแจกแหลกแจกจริงแจกทุกเดือนแจกทุกสัปดาห์นะครับในเดือนนี้แจกของรางวัลมูลค่ามากกว่า 1.5 ล้านบาทนะครับโอ้โหแพ็กเกจดูบอลอะไรต่างๆแจกฟรีนะครับเดือนที่แล้วแจก1ล้านบาทนะครับพร้อมกับ iPad Gen 10 แต่เดือนนี้ครับมอบไปให้เลยครับ 1.5 ล้านบาทนะครับโอ้โหแจกไม่ยั้งเพียงแค่เป็นสมาชิกก็ได้รับสิทธิ์ลุ้นแล้วนะครับ กิจกรรมนี้เริ่มตั้งแต่วันที่1จนถึงวันที่31พฤษภาคมนี้เท่านั้นนะครับภายในเดือนนี้ ถ้าใครสนใจครับก็แอดไปที่ @uscore365 มีแอดนำหน้าด้วยที่แอปเขียวนะครับ และถ้าบอกว่ามาจากช่องสเก็ตฟุตบอลคุณจะได้รับโค้ดส่วนลดแล้วก็สิทธิพิเศษเยอะแยะมากมายนะครับถือว่าเป็นอะไรที่เปย์แบบจุกๆนะครับ555นะโอ้โห 1.5 ล้านบาทถ้าใครสนใจก็ไปตามกันได้นะครับนะก็ฝากไว้ครับมาตามข่าวของลามาดาบิดกากันหน่อยครับเหมือนอาจจะมีการ return ไปที่แอตเลติโกมาดริดตราหมีครับหากว่าอนาคตของยานโอบรักไม่แน่นอน ว้าวใครคิดถึงกันบ้างครับสำหรับลามาดาบิดเดเคอานะครับโอ้โหมีข่าวมาให้ฟังแล้วครับมีรายงานบอกว่าเดเคอาอาจจะ return ตราหมีแอตมาดริดก็ได้หากยานโอบรักย้ายออกจากทีมนะครับ อันนี้เป็นรายงานข่าวเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาจากเอสตาดิโอเดปอร์ติโบนะครับรายงานบอกว่าดาบิดเดเคอาครับอาจจะกลับไปที่ตราหมีแอตมาดริดในช่วงซัมเมอร์นี้หากว่าตราหมีเนี่ยปล่อยตัวยานโอบรักแลกกับเงินก้อนโตนะครับ เราต้องบอกว่าดาบิดเดเคอาครับลามาในวัย33ปีมีโอกาสหวนคืนที่แอตเลติโกมาดริดหากตราหมีตัดสินใจขายยานโอบรักนะครับผู้รักษาประตูทีมชาติสโลวีเนียในช่วงซัมเมอร์นี้ ดาบิดเดเคอาเป็นเด็กปั้นของตราหมีแอตมาดริดอยู่แล้วครับที่ก้าวขึ้นมาเล่นชุดใหญ่ตั้งแต่ปี 2009 ก่อนจะย้ายไปโลดแล่นที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์ปี 2011 จนกระทั่งแยกทางกับแมนยูหลังจบฤดูกาลในช่วงหน้าร้อนปีที่แล้วและยังคงเป็นนักเตะไร้สังกัดในจนถึงตอนนี้ครับโอ้โหยังไม่มีทีมเล่นครับจนถึงณปัจจุบัน ตามรายงานก็บอกว่าเดเคอาตั้งเป้าจะกลับมาเล่นฟุตบอลอีกครั้งในฤดูกาลนี้และมีโอกาสหวนคืนตราหมีแอตมาดริดเหมือนกันหลังจากมีรายงานบอกว่าตราหมีแอตมาดริดพร้อมเปิดรับพิจารณาข้อเสนอในการปล่อยตัวยานโอบรักในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ครับ สำหรับโอบรักนะครับย้ายจากเบนฟิก้ามาเฝ้าเสาแอตมาดริดตั้งแต่ซัมเมอร์ปี 2014 เหมือนกันครับเขากลายเป็นขุมกำลังหลักของตราหมีตลอด 10 ปีที่ผ่านมาและเคยมีสถานะเป็นผู้เล่นที่ห้ามแตะต้องแต่รายงานล่าสุดบอกว่าตราหมีพร้อมปล่อยนายทวารวัย 31 ปีหากได้รับข้อเสนอที่เหมาะสมนะครับผมโอ้โห ไม่รู้แล้วครับว่าสุดท้ายแล้วสถานการณ์ของลามะดาบิดแกจะเป็นยังไงครับ แต่ก็ไม่แน่นอนครับโอ้โหอาจจะมีการ return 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 ที่ตราหมีแอตมาดริดก็ได้ อยากให้เขากลับมามีสโมสรใหม่ ให้เร็วๆนี่ครับอยากเห็นแล้วสำหรับรามาดาบิดแกเพราะเราตั้งใจอยากเห็นเขากลับมาเล่นฟุตบอลนะครับ ทุกคนรอนายอยู่นะครับรอนายกลับมาเล่นฟุตบอลครับเพราะว่านักเตะคนนี้ยังไม่มีความคิดที่จะ มีความคิดที่จะแขวนสตั๊ดนะครับ ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้สำหรับช่วงเช้าแบบนี้นะครับ ถ้าทำอะไรอยู่ก็ขอให้ทำแล้วเป็นเงินเป็นทองนะครับเดินทางไปไหนก็ขอให้อย่าประมาทนะครับกับการใช้ชีวิตขอให้ทุกคนมีความสุขกับการใช้ชีวิตในวันนี้นะครับแล้วก็มีอะไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยครับรักและเป็นห่วงทุกคนเสมอนะครับจากใจของ F สเก็ตฟุตบอลนะครับ จับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะครับร่ำรวยเงินทองครับชีวิต ไม่สิ้นก็ดิ้นกันต่อไปนะครับทำงานทุกวันก็ขอให้ตั้งใจแล้วก็ต้องต่อสู้นะครับผมเราจะผ่านอุปสรรคอะไรต่างๆไปด้วยกันนะครับจวด